เที่ยวต่างจังหวัดเหรอคะบ่ค่อยได้เที่ยวค่ะ ส่วนมากสิไปเฮ็ดงานค่ะ ไปร้องเพลงค่ะ
หายไปอยู่ไสมา
ระยองเหรอคะ ไปเที่ยวบ่ จัดไปเลย <laughs>
ก็เที่ยวส่งไลน์มาคอยรายงาน
กอดฮักด้วยตัวหนังสือแต่บ่ฮู้ว่าเมื่ออ้ายกอดใครกัน
สวนผลไม้ละไมข้าวทิพย์ยังบ่เคยไปเลยค่ะ ไปไปไป
โอ้ยจังแม่นเว้าคือแต่เห็นข่าวลือมีอยู่บ่หา
บ่ดอกอายบ่เคยมีใครส่งรูปผ่านไลน์ให้ดูแปนแป
ก็ฮักจึงยังเชื่อใจแต่ห่างโดนหลายก็บ่ไหวคลอนแคล
ส่งไลน์มาบายแก้มแทนติ๊กเกอร์รูปแหวนมาสวมใจคนดี
น
ในสวนเหรอคะ มีหมากอิหยังแหน่น้อกะสิมีมากินบักมังคุดบักเงาะ แล้วก็นี่เลยช่วงนี้บักทุเรียนค่ะ <laughs>
เศร้าคิดฮอดอายแล้วติ
ลวดลาย คิดทอดกระส
วันที่ 10 มิถุนายนนี้นะคะ ข้าวทิพย์แล้วก็พี่น้องชาว tidadinclub นะคะ ก็จะไปเที่ยวสวนละไมกัน เดี๋ยวสิไปกินผลไม้ให้อิ่มๆนะคะบ่ฮู้ว่ามีหมากอีหยังแหน่เนาะ เดี๋ยวไปกินแบบ ให้มันอิ่มๆแล้วก็ อิ่มเละๆ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะคะสำหรับพี่น้องที่อยากไปกินผลไม้น้ำข้าวทิพย์หรือว่าอยากไปเที่ยวกับข้าวทิพย์นะคะ เดี๋ยวเจอกันที่สวนละไมจังหวัดระยองนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย <laughs>
โอ้ยคงบ่ได้เป็นแฟนดอกโอ้ยคงบ่ได้เป็นแฟนกัน